ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่ 9 มีผลกระทบจนถึงวันที่ 16 มกราคม 2567 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย จะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในตอนเช้าในระยะนี้ไว้ด้วย โดยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบดังนี้ วันที่ 15-16 มกราคม 2567 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำพูนลำปาง พะเยาน่านแพร่และตาก ขอให้ประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด 24 ชั่วโมง